ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นไงฮะ คุณรวงเดี๋ยวนี้หายไปอยู่ไหนฮะไม่ได้มาร้องเพลงในรายการต่างๆเลย
ตอนนี้เลิกร้องแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านค่ะ
อยู่ที่ไหนครับทานโทษ
อยู่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
เหรอฮะคิดว่าจะเลิกเลยเหรอครับใน
ค่ะ
การร้องเพลงของคุณรวงทองซึ่งยังมีแฟนติดตามเสียงคุณรวงทองอีกเยอะนะฮะ
ค่ะ
บ่นถึงในรายการนะ
25 ปีในวงการก็รู้สึกนานพอสมควร
อ๋อเบื่อใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เบื่อค่ะแต่ว่า
ฮะ
เรามีหน้าที่ในครอบครัวก็อยากจะใช้ชีวิตที่ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ค่ะ
นะครับ
ในสายอาชีพนี่คิดว่าเลิกแต่ว่าการรับเชิญชั่วคราวอย่างรายการของคุณกำธรอย่างนี้ก็ หรือการกุศลก็ยินดีค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เราผมในนามผู้จัดทำรายการอาทิตย์พระเลศ รู้สึกขอบคุณรวงทองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการในวันนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับพูดผิดพูดถูก <laughs> ขอประทานโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเอาละครับคุณรวงทอง ในนามของอาทิตย์พระเลศขอขอบคุณแล้วก็วงดนตรีสังสัมพันธ์ก็ขอขอบคุณคุณรวงทองเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับที่อุตส่าห์เดินทางจาก
ค่ะ
จังหวัดอะไรนะครับเชียงใหม่
จังหวัดลำพูนค่ะ
อ๋อลำพูนอยู่ถึงนู่นเลยเหรอครับ
ค่ะ
เราได้โทรศัพท์ติดต่อไปหลายหนแต่ก็ไม่เคยได้
ค่ะ
ฮะไม่เคยได้เจอ
ระยะทางไกลมากค่ะแล้วก็ถ้าประจวบกับมากรุงเทพพอดีก็ยินดีมาร่วมรายการค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้คุณรวงทองจะร้องเพลงถึง2เพลงด้วยกันนะครับคือสั่งรักกับ
ค่ะ
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ค่ะ
นะครับผมขอขอบพระคุณและขอ
ร้องทีเดียวพร้อมกันสองเพลงโอเคค่ะ
ร้องทีเดียวกันเลยนะฮะ ขอบพระคุณนะครับคุณรวงทองฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ดู นกบินลงเริงเลิงลมโพบินไปไหน เมื่อบินลับกลับไป จะไป หาใคร นกเอ๋ยบอกมา โอ้ นกเอ๋ยเชยคู่ฉันแลเห็นอยู่อยากถามดูสักครา ถามว่าเมื่อบินมาเห็นใคร เขาว่า สั่งนกมา ว่าอย่างไร โอ้ ช้ำในหัวใจ นกบินลับไปให้หลัง แต่บินลับกลับรัง ไม่ฟังน้ำคำฉันพร่ำหรือไร โอ้ นกเอ๋ยฟังก่อนหัวใจ รักร้อนอ่อนระอา ในใจ ขอ อย่าเพิ่งจากไปขอฝากรักให้โปรดรับไป ด้วยเถิดเอ่ย คุณ คิดดูสิว่าคนไหน รักคุณรักยิ่งจริงใจ อยู่ที่ไหน ใครเล่า คนไหน ที่รักภักดีคอยเฝ้า ลงติดตามเหมือนดังเงา เฝ้าคอยเฝ้ารักดังใจ อย่าทำเมินเสียเลย อย่าทำเฉยเมยมองเห็นแล้วเลยข้ามไป คิดดูมิไกลมิไกลเพียงใด คนรักคุณจริงใจ ไม่ไกลหรือไกลตัวคุณ ลองคิดดูสิว่าใครรักหลงคุณหลงด้วยใจพักด้วยความรักคู่กรุณ ใครเขาเฝ้ารักบูชาตัวคุณ หวังได้แนบชิดไออุ่น ก็คุณไม่รู้หรือไร แอบมองคุณทุกวัน ได้แลเห็นกันเพียงนิดก็พลันชื่นใจ รักคุณ รักจริงรักยิ่งกว่าใครเขารักดังดวงใจ ไม่เคยคิดไป ไกล ห่าง เขา รักคุณรักอยู่ข้างเดียวน้ำใจนะไม่แลเลียวไม่เฉลียวใจบ้าง คนไหน ที่เขาเอาใจทุกอย่างเขาอยู่แค่นี้เคียงข้างแกล้งทำเมินมังไปได้ อยู่ใกล้คุณนี้เองแต่ตัวเขาเกรงจะพบแต่ความช้ำใจ เขา อายเขาจึงไม่กล้าบอกใครคุณคิดดู เป็นไร ว่าใครรักคุณแน่